เบาลูกเบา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 โอ้ยล้มลูกล้มล้ม ผู้ใดมีเปียลาตามคนนั้นแหละครับ นี่ระวังน้องล้มเย็น อะไรที่นี้ลาไม่ใช้อีกเนี่ยโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีวันครับอู้ไม่รอเลยรอรอ เออ ไม่เย็นเลยผมจะปล่อยได้ไหมเดี๋ยวให้ไม่เย็นปล่อยครับ เออตั้งกำไรอะไรเอาไว้ทั้งกำไรออกมาทั้งกำไรอะไรไม่ต้องไหนหรอก เฮ้ยเดี๋ยวรอดิ ดักวิ่งดักทางเลยไป <laughs> ย่านย่านมียางหนีละ ย่านมียางหนีครับครับ ไม่ได้ครับโอ้ยหัวสะบัดแล้วล่ะ หัวลาสิเคล็ดแล้วนี่
หนัก โกจ่อย ก็ได้กินเอาใช่ไหม
ไม่สวยไม่สวยว่าไม่สวยดิสวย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  แล้วล้อเออนั่นแหละเอ้ยกลมจนอ่ะบักตั้งแรงอะไรออกกันละนี่ ได้ได้นะได้นะ ดูไม่เย็นเลยครับ ดึงดึงเชือก มานี่มามา
มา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 
นี่มามา
เอานี่เอา
ครับหล่อดิ โอ้ยนอน เดี๋ยวฟ้าว มือเข่งร้อง มานี่มานี่ อามีเท่ลูกเจ้าเจ้าเจ้าปอเท่ใส่มือเลยไม่จริงจริง
มามา
จะมีไง
นี่นี่อ่ะอ่ะ มามามา
เชือกมันจะหายไหมน่ะ ไม่เอาเชือกออกอะ เอาออกดิ ดึงออกจากปมเลย ครับก่อน ไม่รอเลยแล้วล้อ เออ ขี้โกงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันจะลายหิ้วน้ำลายหิ้วน้ำ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับต่อไปแล้วก็จะขัดสีสีวิวันให้เขาบ้างละ
นี่นี่
ช่วงหนาวๆน้องโดนน้ำก็วิ่งหนีอ่ะ สีผ้าไม่ใช่น่ะ
กินน้ำกันมาเร็ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยสวยเลย ปล่อยเลยเออน้องเอาน้องเม็ดล่อว่ะ
เด้อมาเด้อ
มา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 เริ่มวิ่ง เริ่มเริ่มเริ่ม มามามา เร็ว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  มาเบาลูกเบาล่ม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 
เออไม่เด็ดอ่ะ
อืมเขาตั้งน้ำมาอยู่ คุณยายเอาอันนี้ไว้ให้อยู่ ฮะแช่แต่ครับ ช่างหูใจลาเหลือเกินบ่งลากินดิน ฮะ ยังพ่อ คุณน่ะ ครับก่อนโอ้ยสวยไม่รอเลย ดู ไม่เย็น ไม่ไม่ต้องเอาไว้ ไม่ต้องเสียปลายงวงแล้วมันจะหลุดไหม ไว้ในมือเขาเลย เฮ้ย ตาเท่านั้นไหม คุณตามาใช้นะคุณตานี่นะ ครับมีครับ
โอ้โห เดี๋ยว
โอ้ยแน่ไว้แน่
เดี๋ยว
โอ้ยไว้แน่โอ้ไว้แน่ครับไว้แน่ โอ้ ดูดู เอาไหม เฮ้ย แทบอยู่ครับ ไม่รอเลย ให้เรารอกันสิ รอรออืดรอช้ำไหนครับ เอารอช้ำไหนพ่อ อืม อาบน้ำไหม มิ่ง อาบน้ำไหมลูก
ตากแดดจังเลยความหนาว
อาบน้ำไหมครับ มีลองลองเอาโซ่ใส่คอได้ไหมเนี่ย คุณลุงทำนี่ได้ไหม
ไหน
สั้นไหมไหม <laughs> ขั้นแล้ว ขั้นแล้วสิขึ้นอูแล้วพังมันนี่ละอู อ้าวอูคุณตาพังแบบนี้แหละครับ อ้าว อ้าว เฮ้ยท่านกินนักขั้นเยอะ
เรียกเลยแบบนี้
มามาเอามามามา
เรียกเลย
มันจะไม่พี่เย็น
มาเด้อมาเด้อ
มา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  <laughs> เอา เฮ้ยเอาเฉยวะ เพื่อนอะ ไม่สนใจเลยสนใจก็จะถือเป้อย่างเดียวครับ ขนาดพ่อเอิญขนาดมาม่าเนาะ พ่อจะถือเป้อะไรมากคนนั้นแหละครับ
นี่เอาบ่นี่
ให้ข้าไปสวยก่อนนะค่อยทำนะ เปลี่ยน ไปไหมจะไปไหม ผมไป มา เร็ว มามา มา มา มาเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง มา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  วิ่งเสย ว่าพี่อุ้ย มาเย็นมามา
มาเด้อมาเด้อ
มาวิ่งมามามาเร็วเร็วเร็ว
มิ่งมิ่งมิ่ง
เร็วเร็วเร็ว มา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 เร็วมาเร็วเร็ว
มาเด้อมาเด้อ
เบาลูกเบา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 โอ้ยล้มลูกล้มล้ม ผู้ใดมีเปียลาตามคนนั้นล่ะครับ นี่ระวังน้องล้มเย็น อะไรที่นี้ลาไม่ใช้อีกเนี่ยโอ้ นี่ก็ได้นะ ลาเมื่อยได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บโซ่ก่อน
เจ็บยังไงนี่ถอดออกถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้นะครับผมเพราะอ้วนไม่ทันแน่นอน <laughs> ไปมามานี่ ผูกเสียคอยังไม่มี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
มาไปไงโอ้ยมา มามามา เร็ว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 มิ่งมิ่งมิ่ง
เสือตุยละผุนไปพุ่นแล้ว
มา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 
พี่พี่
มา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  เร็ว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 มาเยอะมา เร็ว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  ขอไปเรียนก็จะขออนุญาตแม่เขานะดักทีนี่ จะเข้าด้วยแม่นะมาสั่นมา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  เร็ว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 เย็นมาเย็น มามามาอุ้ย มาแม่ มา ดูร้องดูร้อง มาแม่อุ้ยอุ้ยมามามา เร็ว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 หล่นแล้วนะโซ่หล่นแล้ว บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ มาพี่มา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  เร็ว สนุกสนานครับ มา หยัง อ้าวให้ไปหาวะทำไม มีหยังเกาะ ฮะ คันอย่าอาบน้ำ เอ้ย ไงง่องเลยครับโซ่ละ นั่น เนื้ออีเจ้าอีกแล้ว
มาเลย
ผ่านไปทั่วแล้วครับตัวนี้ น้องเม็ดผมเด้ น้องเม็ดผมมาเลย น้องเม็ดผมเด้ โซ่แล้ว
ใส่โซ่จะฟ้องเลย เซ็ตเลย
น้องเม็ดผมเด้
เซ็ตแท้
มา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 เร็วเร็วเร็ว
เอ้าเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดสิได้กินเฮ็ดจังได
มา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  เออ
เฮ็ดจังได
มายิน เออ นั่นนั่น นั่นน้ำตาไปแล้ว ตาจะไปใช้นั่น <laughs> เฮ้ย นมเม็ดอีกแล้วสวัสดีครับมีครับ พอแล้วนะครับผม ครับ ครับ
รอรอ
ครับ จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนคนเล่นกับมิ่งแล้วให้คุ้นชินกับมิ่งแล้วครับ ให้มีเย็น <laughs> ยังไงไป เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนห้อง มาพี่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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมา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  มาพี่ ครับก่อนรอก่อนรอสิ นะไปหามีแล้ว คนใดมีเป้น่ะย่างน้ำอย่างเดียววะ <laughs> เราไม่ได้เรียนนู้นแล้วครับพ่อเอาอะไรเดี๋ยวจะเข้ากัน เดี๋ยวเราปิดคลิปความน่ารักของมิ่งณช็อตนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยครับ อย่าลืมเข้ามาโหวตคะแนนให้มิ่งนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่งกำลังใจครับผม อืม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  <laughs> สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ